วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการในโซนสมุทรปราการกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ เบล็สซิตี้ พาร์ค นะคะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ 114 นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้น มีขนาดพื้นที่ 17.5 ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 1 คัน และในส่วนของห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ภายในห้องมีขนาดกว้างกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด 3 ฟุตได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการในโซนสมุทรปราการกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ เบล็สซิตี้ พาร์ค นะคะ โครงการนี้จะตั้งอยู่ที่ถนนเทพารักษ์ค่ะ แล้วก็ยังเดินทางสะดวกมากๆ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับถนนได้หลากหลายสาย อาทิเช่น ถนนสุขุมวิท ถนนเทพารักษ์ นอกจากนี้นะคะยังอยู่ใกล้กับทางด่วนบุรพาวิถีที่จะทำให้คุณผู้ชมเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมือง แล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวกับสายสีเหลืองด้วยค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ ฟิตเนสสวนสาธารณะ กล้องวงจรปิด ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และนอกจากนี้นะคะ โครงการนี้ยังใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ อาทิเช่น Big C Home Pro เมกะบางนา ตลาดบางพลี แล้วก็โรงพยาบาลบางพลีค่ะ เดี๋ยวภายในบ้านจะเป็นยังไงเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ 114 นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้น มีขนาดพื้นที่ 17.5 ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 1 คัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ พื้นที่บริเวณชั้น1นะคะก็จะมีขนาดที่กว้างกำลังดีค่ะ ภายในบ้านนะคะมีลักษณะโปร่งโล่งสบาย แล้วก็มีลมพัดเข้ามาตลอดทั้งวันค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายค่ะ อาทิเช่น โซฟา ชั้นวางของ ชั้นวางทีวี รวมถึงโต๊ะทานข้าวที่สามารถนั่งได้ 4-6 ที่นั่งค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของโซนด้านหลังของตัวบ้านที่คุณผู้ชมสามารถต่อเติมทำเป็นโซนครัวแล้วก็โซนซักล้างเพิ่มเติมได้ แล้วก็ยังมีในส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดที่สามารถใช้เก็บของที่ไม่ได้ใช้แล้วได้ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมที่ชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ ที่บริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 1 บริเวณห้องน้ำค่ะ ต้องบอกก่อนว่าห้องน้ำของบ้านหลังนี้นะคะ มีการแบ่งโซนแห้งและโซนเปียกไว้อย่างชัดเจนค่ะ ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัว และในส่วนของห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ภายในห้องมีขนาดกว้างกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด 3 ฟุตได้ ถัดมาอีกหนึ่งห้องนะคะ จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีขนาดกว้างเลย คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุต แล้วก็ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ และในส่วนของห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านเช่นเดียวกันค่ะ ภายในห้องมีขนาดกว้างกำลังดี คุณผู้ชมสามารถทำเป็นห้องพระหรือว่าจะทำเป็นห้องนอนสำหรับเด็กเล็กก็ได้ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการเบล็สซิตี้ พาร์ค โดยเริ่มต้นจากไทยวัฒน์สมุทรปราการ ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนสุขุมวิทประมาณ 5.1 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเทศบาลบางปู 45 ขับตรงตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นในโซนสมุทรปราการนะคะ ที่โครงการ เบล็สซิตี้ ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม หรืออาคารพาณิชย์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้